ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฤดูแล้งนะฮะ หลายคนบอกว่ารอน้ำฝนจากธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอครับ ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ ก็ออกปฏิบัติการฝนหลวงนะครับในช่วงที่สภาพอากาศเนี่ยมีความเหมาะสม ช่วยเหลือเกษตรกรก่อนจะเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ แล้วก็ป้องกันการเกิดไฟป่า แล้วก็บรรเทาปัญหาหมอกควันในพื้นที่ครับ ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตากที่สนามบิน นานาชาติท่าอากาศยานตากเนี่ยนะฮะก็เครื่องบินกรมฝนหลวงแล้วก็การบินเกษตรครับชนิดคาราแวนจำนวนสามลำครับโดยศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปติดตามสภาพอากาศแล้วก็สถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ที่ต้องการแล้วก็พื้นที่ที่อาจจะมีสภาพอากาศที่เหมาะสมนะฮะรวมทั้งหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบอย่างเช่นพื้นที่ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าพื้นที่ที่ประสบภัยครับ
ค่ะทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือก็มีแผนในการปฏิบัติการฝนหลวงในช่วงที่สภาพอากาศนั้นมีความเหมาะสมในการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้งนะคะ การสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้แล้วก็เติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนต่างๆเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและบรรเทาปัญหาหมอกควันพื้นที่ภาคเหนือตอนบนก็ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางพะเยาและจังหวัดตากค่ะรวมทั้งสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้นะคะก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางพะเยาและจังหวัดตากก็เลยได้มีการขออนุมัติจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตากตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะก็ไม่ได้แค่ช่วยเติมเต็มน้ำในเขื่อนอย่างเดียวนะคุณตอนนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญคือพอเข้าสู่ในช่วงของฤดูร้อนหน้าแล้งเนี่ยนะต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยทุกปีเลย
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้าพี
ครับ
เอ็ม สิบ เนี่ยค่าปัญหาฝุ่นละอองเกิดขึ้นทุกๆปีคุณผู้ชมแล้วพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดสุขภาพไม่ดีกับพี่น้องประชาชนที่นี่ทำไงล่ะคะทางด้านของฝนหลวงก็เลยช่วยเข้ามาในการที่จะทำให้เรื่องราวเหล่านี้นั้นผ่อนคลายลงนะ
ครับ ฝนหลวงเนี่ยคือที่ขึ้นแล้วโปรยสารเคมีนะฮะแต่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เป็นเฮลิคอปเตอร์ตักน้ำเนี่ยเข้าใจว่านำไปช่วยดับจุดที่เป็น
ค่ะ
hotspot หรือว่าจุดความร้อนที่มีเกิดการเกิดการเผาไหม้ในพื้นที่ป่านั่นเองครับ
ใช่